แค่สายเดียวก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยังคงระบาดหนักอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าทางกสทช.ได้มาแนะนำวิธีง่ายๆ ในการบล็อกเบอร์จากต่างประเทศครับ สังเกตง่ายๆครับ ถ้ามีเครื่องหมายบวกนำหน้าเบอร์โทรศัพท์ อย่างเช่นบวก 697 บวก 698 หรือแม้แต่บวก 66 ที่โทรมาจากต่างประเทศนะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่มีธุระกับใครที่อยู่ต่างประเทศก็บล็อกไปเลยครับ ส่วนวิธีการบล็อกเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่กดไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 1381 แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และกดโทรออกเลยครับ เพื่อเป็นการตั้งค่าบล็อกเบอร์จากต่างประเทศนั่นเอง และถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการจะยกเลิกการตั้งค่า ก็ให้กดง่ายๆเลยครับ ไปที่เบอร์โทรศัพท์ 1382 แล้วกดที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เหมือนกันครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยตั้งค่าการบล็อกเบอร์จากต่างประเทศไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องที่กำลังใช้โรมมิ่งอยู่ต่างประเทศจะโทรหาเราไม่ได้นะครับ และถ้าหากว่ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรมาและอ้างว่าเป็นตำรวจ หรือว่ามีพัสดุของคุณตกค้าง หรือว่าชวนลงทุนก็อย่าตกใจนะครับ ให้รีบตั้งสติให้ดีก่อน และอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเราเด็ดขาดครับ ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเสียรู้ครับ